เอาใหม่ครับฮัลโหล เอาใหม่ครับตะกี้หลุดไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร เรียกพี่บุญเข้ามาให้หน่อย ตะกี้เห็นเห็นแล้วแต่ว่า มันมันมันกด ไม่ได้ครับ พี่บุญ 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 ตอบ พี่บุญ เอ่อ ใจหายใจคว่ำหมด จริงเมื่อคืนคือแบบขอโทษครับคุณอารมณ์ เออกดไม่ได้อันเนี้ยได้ละ นพณัฐกันทชัย กำลังรอบุญ
ชวะ
สวัสดี <laughs> เพิ่งตื่นเลย
ใช่เพิ่งตื่นเมื่อกี้เลยแบบโอ้เหนื่อย
โอ้ย <laughs>
แต่งได้
อย่าเรียก Prem_space นะตอนนี้เรียกว่า พี่ ppchawa พี่
พีพีชวะ
ppchawa คุณอโรนบอกว่ารำคาญเว้ย
เป็นบ้าบอกแล้ววันเดียวแสนหนึ่ง
โอ้ ไม่ถึงหรอกพี่แค่ จริงๆตอนนี้ก็คือแบบ แค่แค่คนรู้ว่าแบบผมสมัคร ไอ จี ใหม่ก็โอเคแล้ว จริงๆ
นี่ก็นี่เพิ่งผ่านไปสองชั่วโมงเองเหรอ
เพิ่งผ่านไปสองชั่วโมง
อืมห้าหมื่นแล้วเนี่ยอู้
สาม ขอบคุณทุกคน เมื่อคืนนี้คือ เป็นเครียดเครียดแบบ เอาจริงนะเมื่อคืนเครียดจนปวดหัวแบบ จนเกร็งหัวไปทั้งหัวเมื่อคืน จริง แล้วพี่บุญก็ทักมาตอนตีห้านอนยังนอนยัง
นะครับ จริง
พี่บุญทักมาตอนตีห้าคงตอบมั้ง นอนยังนอนยัง
เอา แล้วนอนนอนก็นอนได้ไม่ใช่เหรอนอนได้อยู่ชั่วโมงหนึ่ง
ใช่แล้วเขาได้นอน
เปล่าสบายแหละ
วันนี้คือประเด็นคือจะมาเปิดแถลงการณ์ ว่า เกิดอะไรขึ้น เมื่อวาน แล้วก็
ตั้งโต๊ะ
ตั้งโต๊ะต้อง จับ เข่าคุย
โอ้ยปวดหัว แล้วไม่ไปช่วยเขาเล่นแท็กเหรอฮะ
เล่นแล้วเข้าไปวันนี้คือเป็นวันที่เล่นทวิตบ่อยมากแบบ
เพราะไอจีมันไม่มีให้เล่นไง
เข้าไปอ่าน วันนี้คือไม่ได้เล่นไอจีเลยเพิ่งมาสมัครตอนเย็น อืม ก็คือเล่นแต่ทวิตเอะอะก็คือเข้าทวิตเตอร์
ดูคนดูต้องหมื่นสาม
โอ้จากพี่ทั้งนั้นแหละ
ไม่เหอะแค่ของเปรมเข้ามาตอนแรกก็แปดพันแล้ว
โอ้ไม่ถึงนี่ตะกี้ไม่ถึง
แล้วเลิกงอแง
ดูดูดู
ชอบแหละเดี๋ยวซื้อไปให้ใส่เพิ่ม
ใส่แล้วมันแบลแบลกรุบ อะไร แต่ว่านี่มันแบบคางผมใหญ่ไป ต้อง
เปล่าหัวใหญ่
ดึงขึ้นมา โอ้
เดี๋ยวหาอะไรมาเล่นบ้างดีกว่า
เอาไม่มีอะดี
เฮ้ยมี
เอา
ล่ะ
เอาเอาเอาขิงเหรอ
ขิงขิงขิงเขาขิงหน่อย
ขิงเหรอ
ว้าว ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวว่ะ
ไหนใส่แล้วมันเป็นไงอะ
เดี๋ยวล่ะ
เอ้ยแต่จริงๆผมก็มีนะเขี้ยวกุด
เฮ้ยหยิบถุงผิดไปเปล่า
ไม่ผมมีสีขาว
อ๋อใช่เป็นเพิงนี่เอ้ยเพิงนวล นี่ตลาด
เดี๋ยวลองใส่ดู โอ้โอ้ เอ้ย
ก็คือใส่ปุ๊บหน้าอ้วนปั๊บ
ไม่เรามีเราจะมีวิธีใส่เอ้ย ไม่มีหุ่นกลมอย่างนั้นนะ
<laughs>
อะไรวะอยากได้สีดำอะอยากแบด
โคตรจริงอ่ะ ว้าย อ๋ออ้วนไม่ต่างกันหรอก
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจัดดีๆก่อน
ก็คือมองไม่เห็นผมบังหน้า
อย่าบัง อึ๊บ
เอ้ยหาที่ตั้งกล้องไม่ได้แป๊บนึง
อันนี้คือมีคนให้มา มีพี่ๆให้มา น่าจะเอามาให้ผมกับพี่บุญ เผอิญเหมือนกันบังเอิญนี่แหละ ครับเพลิน ทำไมพี่หมุนใส่แล้วดูดีวะทำไมผมใส่แล้วเป็น
<laughs>
เอาไหม
ก็ดูดี
มันแปลกๆไซส์มันเล็กกว่าปะ
มาเออใช่เหมือนไซส์เล็กกว่า ก็เล็กกันเนาะ
เออ
โอ้
พ่นไฟพ่นไฟพ่นไฟ โอ
เหม็นเหม็นเหม็น
้ ไม่มีไม่ โอ้ถ้าไปถึงนั่นก็คือเวอร์เกิน พ่นไฟพ่นไฟ เมื่อคืนคือพ่นพ่นออกหูทั้งปากทั้งหู ออกตาออกจมูก
หัวร้อนไม่ไหวเมื่อคืน
จริง
ทำไมมันเป็นมันต้องเป็นผ้าคลุม เอ้ามันได้แค่นี้
หัวผมใหญ่อะ
ใช่ไงหัวใหญ่ โอ้
โอ้
ไปบาปดีสักที
พี่คุยกับคนดูเลยดิ
รับหนึ่งชวนคุยไปก่อน ขอตั้งกล้องก่อน
เขาบอกว่าอากาศอากาศ
อากาศที่มองไม่เห็น
เปล่านะครับผมแค่แบบ สนทนาพี่บุญเฉย
โอ้ กินข้าวยังเนี่ย
ยังเลยพี่
ไปกิน
เนี่ยเราจะสั่งแก๊ปมากิน
ดีมาก
ต้องพกไว้เวลาไปออกออกงานอะ เวลานอน
อืม
แต่จริงผ้าคือนิ่มนิ่มแบบ
เออใช่แต่ผ้าดีอะไร
นิ่มมาก
เร็วคุยกับพี่ๆเขาหน่อย
สวัสดีครับพี่พี่จ๋า
พี่ๆจ๋า
ไอจีใหม่ผมชื่อว่า ppchawa ต้องออกเสียงให้ถูกเลยนะต้องแบบกระดกลิ้น ppchawa ppchawa
เออของเออ
คิวกูด
แล้วก็
พี่บุญไม่แกะป้ายเหรอ
ฮะ ไม่
บนหัวพี่
<laughs>
<laughs> แกะออก มันเด๋อ
เออ ตลาด เอ๊ะ ก็คือร้อนแอร์ก็คือพัง
แอร์ไม่หายพังเหรอพี่
ยังเมื่อคืนคือน้ำไหลเป็นแบบในน้ำตกอ่ะ
เนี่ยระวังเนี่ยเดี๋ยวแฟนคลับซื้อไว้ให้เดี๋ยวพี่ๆเขาซื้อไปให้
ใจเย็นๆ ใจเย็น
ก็คือเหมาหมด ยินดีต้อนรับสู่ ppchawa เวิลด์
นี่ไฟส้มดูดีกว่า
อะไร ไฟส้มอะไรพี่
เปล่า
อ่านเมนซุมเฮาแน่
<laughs>
อ่านเมมซุมเฮาอ่านเมนซุมเฮาแน่
ซุ่มเฮา
ซุมเฮานี่
นี่มันไม่ใช่ปะ นี่มันของตายปะนี่
นี่ นี่ ซุมเฮานี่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 อันนี้ นี่
แมน
บอ
แมนบแมนนะ เครื่องจริงอยู่อะเปรมเยอะจนแบบติดภาษาอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยพูดผิดพูดถูกไปหมดอะ
ผมเอาอีสานไปรวมกับใต้บางทีก็หลุดเหนือมา
โอ้ พี่บุญสวยจังเอ้ยเดี๋ยวก่อน
เปรมบุญครับผมถึงพี่บุญได้ตัวมังกรสีดำแต่ว่า บอกตามตรงว่า เปรมบุญ
ว่า อืม
โอ้หัวยุ่งมาก
เพิ่งอาบน้ำเสร็จจะเด็ผมยังเปียกอยู่เลย
แน่นอน
อะไร แล้วไปกินข้าวอีกทีกี่โมงเนี่ยนี่สี่ทุ่มแล้วนะ
ชิวผมอะอด ใช้วิธี ลด น้ำหนักโดยการ ไม่กินมื้อกลางวันแล้วก็กินมื้อเย็นมื้อเดียว
ให้พูดใหม่
<laughs> ดูแก้มแล้วกัน ยืดได้
<laughs> แก้มอย่างย้วย คุยกับเขาหน่อยแล้วคุยกับเขาหน่อย
สวัสดีครับทุกคน ไอเปรมเฮ็ดหยังอยู่
<laughs>
ก็ตอนนี้มาเปิดแถลงการต่อไปก็คือจะสั่งข้าวกินครับผม แวะมาเยี่ยมเยียน ppchawa
ไม่มีนะแก๊งสเปซนะแก๊งชาวา
ก็คือแก๊สเปซตอนนี้กลายเป็นเด็กอาหรับไปหมดแล้วภาษาอาหรับมาเต็มเลย
<laughs>
จริง ก็คือหายไปแล้วแต่ก็ทำอะไรไม่ได้
ตุรกีแมน
ตุรกีอาหรับแมน ต้องอาหรับแมน คนอุบลครับผม
คน
ถึงว่าทำไมเปรมผอม มีคนบอก
ไม่จริงไม่จริง ก็เป็นผอม ถ้าผอมมาต้องพี่
ผอมครับผม
ไม่
<laughs> พี่บุญน่ะผอมแต่ไหนแต่ไรแล้ว ต้องมีคนทักพี่ว่าพี่บุญอ้วนขึ้นถึงจะดี
มันอ้วนออกหน้า
มันไม่อ้วนออกหน้าพี่เชื่อผม
มันอ้วนออกหน้าเคยให้ดูรูป
จริง จริงๆเนี่ยผมเป็นคนผมเป็นคนมองเป็นคนภายนอกผมรู้ว่าแบบ
มอง
เออ ทำไมถึงเป็น ppchawa ก็เป็นการรำลึกถึง Prem_space ครับผม P ตัวแรกคือเปรม P ตัวที่สองคือเปสนั่นแหละแต่ตัด S ออกแค่นั้นแหละก็เป็น Prem_space แล้วก็
ชวลิต
ชาวลิตก็คือนามสกุลผมครับ นามสกุลผมจริงๆก็คือ ชวลิตรูจีวงศ์แต่ว่าเปลี่ยนเป็นชาวาเฉยๆไม่งั้นมันจะยาวเกินไป เอา เป็นไร เอาเวอร์
ง่วงอีกแล้ว นอนน้อย ไอ้เปรมแก้มเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ มันเป็นแค่มุมครับ
ไม่จริง ตับ
ไม่มันเป็นแค่มุม สมมติแบบ เอาหมวกออกเลยก็แก้มหายแล้วอุ้ยแต่ผมพังมากเลย จริงๆคือมังกรนี่คือไม่ไม่ไม่ได้ซื้อนะครับ แต่ว่ามีพี่ให้มาแล้วคือมันวางอยู่ข้างตัวผมพอดีแล้วพี่บุญก็เอาตะกี้ผมใส่สตรอเบอรี่พี่บุญก็เอามาโชว์แล้วผมอ่ะ มีมังกรสีขาวข้างๆพอดี
ได้
Yes
ไปกินข้าวได้ละไปกินดึกๆกับท้องอืดเอง
ได้ครับ ก็ เดี๋ยว ลาก่อน ก็วันนี้ก็คือ
ล่ะ
แวะมาเจิม ไอจีใหม่ แล้วก็ประกาศให้ทุกคนรู้ว่า <laughs> นี่ไอจีผม
<laughs>
ครับผมแล้วก็ ขอบคุณทุกคนเนอะที่แบบ ช่วยช่วยกัน อะไรอะไรไม่ได้ขอบคุณพี่ ขอบคุณทุกคน
ยอดไปแล้ววะ
<laughs> ไม่ก็ขอบคุณทุกคนนั่นแหละที่แบบให้กำลังใจ จริงเมื่อคืนนี้คือเครียดมาก แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับ กลับมาเป็นเปรมคนเดิมอาจมีแค่เปลี่ยนชื่อเป็น ppchawa ไม่ใช่พี พีสเปซละเอ้ยไม่ใช่ Prem_space ละใช่
ไปละรีบไปกินข้าวด้วย
โอเคครับพี่
บ๊ายบาย
ไว้เจอกัน
บายไว้เจอกัน
thank you หลายวันนี้
อืมมา
ตบมือให้
<laughs> ไปแล้วกินข้าวด้วย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับทุกคน อยู่คนเดียวแหละ ก็ จริงๆไม่มีอะไรมากหรอกครับ แค่แบบ อยากมาขอบคุณทุกคนเฉยๆแล้วก็อยากมาบอกให้รู้ว่าแบบ เออได้แบบสร้าง account ใหม่ขึ้นมา ใช่ ผมเห็นบางคนแบบเครียดเรื่องผมอะจริงๆไม่ต้องเครียดนะจริงๆตอนนี้ผมแบบ โอเค โอเคแล้ว สบายมากตอนนี้ ครับผมโล่งใจแล้ววันนี้โล่งใจ <laughs> ตอนนี้โล่งใจแล้วครับ งั้นขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ พออยู่คนเดียวแล้วพูดพูดแปลกๆพูดไม่ค่อย เหมือนพูดกับตัวเองอะรู้สึกแปลกๆ <laughs> งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวช่วงนี้ก็ว่างว่างเยอะแหละ เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดบ่อยๆนะครับยังหัวร้อนไม่หัวร้อนแล้วครับผมเดี๋ยวนวดหัวให้ ขอบคุณทุกคนนะครับเป็นเด็กเป็นนิ่งไปหมดเลย โอ้ยงงบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> ไปจริงๆละขอบคุณนะครับ